สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทองที่สะสมมาทั้งชีวิตหายเกลี้ยง เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจให้กับคุณยายวัย เจ็ดสิบสี่ ที่อุดรธานีเก็บสะสมทองคำสามบาทกับหนึ่งสลึงวันพระจะเอาทองออกมาใส่ไปวัดแทบทรุดโดนโจรย่องขโมยเกลี้ยงสูญเกือบหนึ่งแสนตำรวจคาดเป็นคนใกล้ตัวหรือคนใกล้บ้านที่รู้ความเคลื่อนไหวและรู้ว่ายายมีทองเก็บไว้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมร้อยตำรวจเอกพอดีชัยคำหานรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาข่าอำเภอเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุการณ์เหตุลักทรัพย์ที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่ สิบสาม บ้านหมู่ม่น ตำบลหมู่ม่น จึงพร้อมด้วยตำรวจสืบสวนรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวมีรั้วรอบขอบชิดพบนางสะอาดศรีวงศาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีผู้เสียหายยืนรอให้การกับตำรวจว่าตนอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับสามีซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณส่วนบุตรสาวซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้สร้างบ้านอยู่หลังบ้านตนห่างจากบ้านตน สิบ เมตรแต่อยู่บริเวณเดียวกันหลังจากทำงานบ้านเสร็จตนและสามีจะไปนอนเล่นที่บ้านบุตรสาวเป็นประจำทุกวันโดยเปิดประตูหน้าบ้านและหลังบ้านเอาไว้แต่ปิดประตูรั้วและปล่อยสุนัขเฝ้าบริเวณหน้าบ้านเพราะคิดว่าจะไม่มีใครกล้าเข้ามานางสะอาดให้การต่อไปว่าพอนั่งเล่นที่บ้านบุตรสาวได้ไม่นานก็คิดได้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระตนต้องไปวัดจึงเดินกลับมาบ้านเพื่อนำเอาทองรูปพรรณที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าภายในห้องแต่งตัวมาทำความสะอาดเพื่อใส่ไปวัดในวันพรุ่งนี้แต่พอเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกปรากฏว่ากระเป๋ามีซิปที่ตนใส่ทองรูปพรรณเอาไว้หายไปภายในมีสร้อยคอทองคำหนักสองบาทเหรียญข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาทแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาทซึ่งตนเก็บสะสมมาทั้งชีวิตส่วนกระเป๋าเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาทยังอยู่ที่เดิมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายได้นำทองรูปพรรณมาใส่ในวันแม่ สิบสอง สิงหาคมและเก็บไว้ที่เดิมแต่ไม่ได้ดึงกุญแจตู้ออกซึ่งได้สอบถามสามีบุตรสาวและหลานแล้วต่างยืนยันว่าไม่ได้เอาไปจึงแจ้งตำรวจด้านร้อยตำรวจเอกพอดีชัยคำหานรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาข่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดที่รู้ว่าผู้เสียหายเก็บทองรูปพรรณไว้ที่ใดซึ่งจะเรียกมาสอบสวนทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุอาจเป็นคนใกล้ชิดที่รู้ความเคลื่อนไหวย่องเข้ามาลักทรัพย์เนื่องจากประตูบ้านเปิดเอาไว้จึงสะดวกต่อการลงมือก่อเหตุซึ่งจะได้สอบสวนหาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ